ก่อนเริ่มซีซั่นใครก็คิดว่าเปเชเนี่ยน่าจะยั่วเพราะว่าไม่มีประธานเป้แล้วนะครับ แต่ว่าคุณคิดแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะพวกเขายังมีหลุยส์เอนริเก้กุนซือคนนี้ครับทำให้เปเชน่ากลัวมาก แม้จะไร้เงาเอ็มบัปเป้เปเชไม่หมูนะครับ และกับรายการ ucl เนี่ยเป็นรายการที่พวกเขาเองก็หมายมั่นปั้นมือ อยากจะไปให้ได้ไกลที่สุด เพราะฉะนั้นการต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลครับพวกเขากำลังเจองานหนักแน่ๆสำหรับลิเวอร์พูลมีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับเปเชในยุคใหม่ที่ไร้เงาเอ็มบัปเป้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม
หลังจากประธานเป้ย้ายไปหลายคนก็คิดว่าโอ้เปเชน่าจะ drop แน่ๆ แต่ว่าคุณคิดผิดครับหลุยส์เอนริเกแสดงให้เห็นว่าแม้จะไม่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยพวกเขายังโลดแล่นในเส้นทางที่ยอดเยี่ยม ในลีกแข่งขัน สิบเก้า นัดเสมอ ห้า ไม่แพ้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ ยิงไปสูงถึง หกสิบหก ลูกและเสียเพียงแค่ ยี่สิบสาม ประตู แถมคืนนี้ครับก็มีคิวจะลงเตะ ucl กับลิเวอร์พูลด้วย ดังนั้นวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าความโหดของเปเชเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ควรมองข้ามและประมาทไม่ได้ ประเด็นแรกสุดเลยครับไม่มีเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ขาดใจขนาดนั้น แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวคาราคาซังมาสักพักนะครับกับเรื่องราวเอ็มบัปเป้และราชาชุดขาวเมื่อซัมเมอร์ก่อน แต่สุดท้ายครับเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเจ้าตัวไปอยู่กับมาดริดไปแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอาจริงตอนนั้นกูรูบางคนแล้วก็แฟนบอลปารีสเองก็อาจจะเกิดการตั้งคำถามในใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อวะเปเชในยุคที่ไม่มีเอ็มบัปเป้อย่างไรก็ตามครับพอซีซั่นนี้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยการตั้งคำถามทั้งหมดหายไปทันทีเปเชภายใต้การคุมทัพของหลุยส์เอนริเก้ทวีคูณความโหดไว้เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือแทบจะลอยลำในการคว้าแชมป์ลีกซีซั่นนี้ด้วยเปเชซีซั่นนี้เนี่ยเอนริเก้มักจะใช้แผน สี่ สาม สาม ครับโดย สาม แนวรุกเนี่ยสลับสลับกันลงนะครับมันจะเป็นควิชาคาบาชิเลีย บาโคล่า อุสมันเดเมเล่หรือกอนซาโล ลามอสใครมายืนก็ดูจะเข้าที่เข้าทางไปซะหมด อีกทั้งแผนของเอนริเก้เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นครับคือระหว่างเกมเนี่ยอาจจะมีบิดไปยืน สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้ และต้องบอกว่าที่มันสามารถรองรับสไตล์การเล่นที่หลากหลายของนักเตะในทีมได้เนี่ยก็เพราะความยืดหยุ่นของเอริเก้เนี่ยแหละครับไอการยืดหยุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับต่อเปเชเปเชตอนนี้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างยอดเยี่ยมครับเอาง่ายๆคือเหมือนเขาก็ดูจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นครับไม่ว่าจะปรับแนวรับหรือว่าเน้นการบุกกลางสนามก็สามารถทำได้หมดเลยครับแบบที่ heat map จาก WhoScored เนี่ยบอกว่าพวกเขาเนี่ยมักจะครองบอลในพื้นที่กลางสนามถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็สามารถทำให้ทีมเนี่ยยังคงรักษาความแข็งแกร่งและสร้างโอกาสในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเพราะคุณเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับและถ้าพูดกันตามตรงนะครับการสูญเสียเป้ออกไปเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันย่อมอาจจะขาดคนที่มีศักยภาพในการใช้ทักษะเฉพาะตัวมีความเร็วมีความสามารถในการถล่มประตูไปซึ่งจริงๆก็มันก็อาจจะเป็นจุดแข็งในยุคก่อนของเปเชครับแต่ว่าพอมาตอนนี้เหมือนทีมเองก็ไม่ได้พึ่งแค่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะอีกต่อไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทีมมีมิติมากขึ้นในการเข้าทำที่หลากหลายครับบอลเนี่ยไม่ได้กระจุกอยู่ที่คนคนเดียวซีซั่นที่แล้วเนี่ยบอลส่วนใหญ่จะขึ้นทางเอ็มบัปเป้เป็นหลักครับเขาแทบจะยืนทุกตำแหน่งแล้วนะครับจะเล่นเป็นกลางรุกหรือว่าบทบาทของหน้าเบอร์เก้าบางครั้งก็ถูกจับไปยืนปีกด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอลมันก็จะไปกระจุกอยู่กับเขาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าพอมาในซีซั่นนี้บอลมันจะเริ่มถูกจ่ายไปในทั่วทุกที่ของพื้นที่เกมรุกครับมีการเคลื่อนที่ของนักเตะที่มากขึ้นดูง่ายๆเลยสถิติของอุสมันเดมเบเล่ซีซั่น สองพันยี่ ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตอนนั้นเขาอยู่กับเปเชครับกลายเป็นว่าตอนนั้นลง สี่สิบหก นัดรวมทุกรายการเนี่ยทำไป หก ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาส ห้าสิบเก้า ครั้งในลีกเลี้ยงบอลสำเร็จ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยคือ สี่จุดเก้าสอง ส่วนซีซั่นนี้ครับเขาจ่ายบอลสำเร็จไปแล้วนะครับ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาส ห้าสิบ ครั้ง ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สิบสองจุดหก ครับสถิติดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จริงๆ นอกจากการย้ายไปของเป้แล้วเนี่ยนะครับปีนี้เดมเบเล่เองก็ปรับเข้ากับระบบได้และอยู่ในช่วงร่างทองอีกด้วย นอกจากเดมเบเล่แล้วนะครับมันก็จะมีคนอื่นๆที่ฟอร์มแรงขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาแน่นอนครับแบรดลีย์บาโคล่าปีกซ้ายตัวเก่งของพวกเขาซีซั่นที่แล้วลงสนามไป สามสิบเก้า นัดรวมทุกรายการทำไป ห้า ประตูกับ เก้า แอสซิสต์สถิติใน เก้าสิบ นาทีซีซั่นที่แล้วเนี่ยบาโคล่ามีโอกาสยิงแค่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ครั้งนะครับและจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาส หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเลี้ยงบอลสำเร็จ ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอมาดูในซีซั่นนี้ครับ สามสิบเก้า นัดรวมทุกรายการทำไป สิบเจ็ด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์สถิติต่อ เก้าสิบ นาทีเนี่ยมีโอกาสยิงเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสองเจ็ด ครั้งต่อเกมจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาส หนึ่งจุดเก้าสี่ ครั้งสถิติเพิ่มขึ้นมาแทบทุกอย่างถ้าเทียบกันแบบชัดๆใน สอง ซีซั่นครับทีนี้พอมาดู heat map ของบาโคล่าแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาแทบจะเล่นคล้ายกับเอ็มบัปเป้แบบถอดแบบกันมาเลยนะครับคืออาจจะยืนเยื้องไปทางซ้ายมากกว่าคนอื่นอย่างไรก็ตามครับ heat map ก็แสดงให้เห็นว่าบาโคล่านั้นมักจะชอบลงมาช่วยเล่นเกมรับอยู่บ่อยๆซึ่งนี่กลายเป็นข้อดีของเขาครับเอนริเก้เคยออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยนะครับว่าชอบสปิริตในทีมตอนนี้มากๆเอนริเก้บอกว่าเอาจริงๆผมว่าผมกล้าหาญมากนะที่ผมกล้าพูดออกไปว่าเรามีทีมที่ดีกว่าเดิมทั้งในแง่ของแนวรุกและแนวรับผมคิดว่าเรายังโจมตีและป้องกันได้ดีอีกด้วยตัวเลขสถิติมันตอบเราได้เสมอและพวกเราทุกคนมีความท้าทายกับวิธีการเล่นใหม่ของเรามากๆแน่นอนว่าเราอยากจะเก็บเอ็มบัปเป้เอาไว้แต่พอมาตอนนี้ผมว่าเรากำลังตอบสนองกันในเชิงบวกนะผมบอกคุณไปแล้วนะครับว่าแทนที่เราจะมีผู้เล่นแค่คนเดียวที่ทำประตูได้ถึง สี่สิบ ประตูต่อซีซั่นแต่สิ่งที่ผมชอบเนี่ยมันกลับกันผมชอบการที่ผู้เล่นทุกคนทำประตูได้เท่าๆกันมากกว่านั่นคือเป้าหมายที่ผมและทีมต้องปรับปรุงกันต่อไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราได้เผชิญกับสถานการณ์ที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นนั่นคือการที่เอ็มบัปเป้ย้ายออกไปนะครับเขากำลังจะหมายถึงแบบนั้นเอริเก้บอกต่อว่าแต่ว่าตอนนี้สปิริตทีมของเราดีมากๆนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนจากหลุยส์เอนริเก้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับว่าทำไมเปเชในตอนนี้มันถึงได้ฟอร์มฮอตขนาดนี้หรือแม้แต่ตัวนักเตะเองครับอย่างฟาเบนลุยส์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมเปเชเนี่ยนะครับก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนนี้เอ็มบัปเป้ออกจากทีมไปแล้วเราไม่มีสตาร์ระดับโลกแต่เชื่อเถอะว่าเราเป็นทีมที่เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นอุ๊ย <laughs> นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับนอกจากการหายไปของเอ็มบัปเป้แล้วนะครับจริงๆสิ่งที่มีส่วนที่ทำให้เปเชยังไร้เทียมทานอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเขาไม่กลัวใครหน้าไหนครับประเด็นต่อไปคือคนมันรวยช่วยไม่ได้ครับคือพอคุณจะพูดถึงเปเชนอกจากความเก่งกาจแล้วเนี่ยนะครับอีกเรื่องที่แฟนบอลมักจะนึกถึงคงหนีไม่พ้นการที่เปเชนั้นเป็นทีมที่มีเงินถุงเงินถังครับกว้านซื้อนักเตะจากทีมอื่นๆได้ตลอดเลยจริงๆก็มาจากการที่พวกเขาเนี่ยมีเจ้าของทีมเป็นกลุ่มทุนจากกาตาร์ครับที่เราก็รู้ๆกันดีว่ากลุ่มทุนนี่แหละครับให้เงินค่อนข้างเป็นจำนวนมากเลยในการสนับสนุนสโมสรอีกทั้งทางเปเชเองก็ยังปลูกฝังความเป็น branding ที่ดีในฟุตบอลฝรั่งเศสคือพยายามให้คนจดจำว่าเป็นสโมสรชั้นนำอะไรทำนองนั้นแต่มากไปกว่านั้นคือเรื่องของตลาดซื้อขายครับพวกเขาไม่เคยน้อยหน้าใครเลยครับตลาดหน้าหนาวล่าสุดก็เพิ่งเสริมควีชาคาวาสเคเลียมาด้วยค่าตัวมากมายมหาศาลที่ส่งให้กับนาโปลีเพื่อขอตัวควีชามาอยู่กับทีมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของ การซื้อขายของเปเชเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนวงการลูกหนังมามากมายนะครับทั้งเนย์มาร์ Messi ดอนนารุม่าหรือว่าเอ็มบัปเป้เองไอ้จุดแข็งตรงนี้แหละครับมันคือการกล้าใช้เงินครับกว้านซื้อสตาร์ดังๆระดับโลกเข้ามาคือถ้าคนที่ไม่ต้องปรับตัวเยอะเนี่ยมันก็เล่นได้เลยครับและทีมก็จะพลอยฟอร์มดีตามไปด้วยอย่างควิชาตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวแต่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรครับลงสนามให้เปเชสิบนัดรวมทุกรายการทำไปสองประตูกับสามแอสซิสต์ซึ่งถ้าเวลาเขามากกว่านี้ครับเชื่อว่าเขาจะเฉิดฉายได้มากกว่านี้แน่ๆและแน่นอนนะครับว่าการที่มีเงินพอที่จะ support ทีมได้แบบนี้เมื่อทีมขาดเหลือในตำแหน่งไหนก็ตามครับบอร์ดบริหารก็สามารถจะใช้เงินแก้ปัญหาและซื้อเข้ามาได้เลยไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงว่าเอ๊ะกูจะมีเงินพอใช้หรือเปล่าหรือนักเตะจะอยากมาไหมเพราะพอแบรนด์ของสโมสรมันเริ่มตีตลาดแบบเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับเปเช่มันคือทีมชั้นนำแบบนี้นักเตะก็เริ่มจะอยากมาค้าแข้งที่ปารีสมากขึ้นสตาร์ดังๆคนอื่นก็เคยมาแล้วนี่ถ้างั้นมันจะเสียหายอะไรถ้าเราไปเปเช่ขนาด Messi ยังเคยย้ายมาเลยเนย์มาร์ยังเคยย้ายมาเลยเอ็มบัปเป้ยังเคยอยู่เลยเพราะฉะนั้นมันแบบแบรนด์ของเปเช่ตอนนี้มันแบบแข็งแรงมากๆจริงๆนะครับโอเคในแง่ลบบางทีมันอาจจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบนักเตะพวกนั้นเนี่ยรีบมากอบโกยเงินทองหรือเปล่าแต่ในแง่ของการเตะบอลจนเป็นอาชีพเนี่ยนะครับมันก็เป็นอาชีพในการหาเลี้ยงครอบครัวถูกไหมล่ะบางทีทุกคนก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดที่ทำให้ตัวเองสุขสบายมากที่สุดอยู่แล้วนะครับและนี่แหละครับมันก็กลายเป็นจุดแข็งข้อนึงที่ทำให้เปเชนั้นกลายเป็นหนึ่งในทีมชั้นยอดของโลกลูกหนังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานอกจากนั้นแล้วนะครับในเส้นทางของบอลยุโรปเองเนี่ยพวกเขาเองก็ยังไปได้ดีอยู่ด้วยอย่างคืนนี้เองเนี่ยก็มีคิวลงเตะกับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยซึ่งจะถือเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่ใครๆหลายคนก็ต่างตั้งตารอคอยและทำไมเกมนี้มันถึงควรค่าแก่การแหกขี้ตามารอชมใช่ไหมครับมาดูประเด็นต่อไปกันครับปารีส versus ลิเวอร์พูลเกมสุดเดือดแห่งซีซั่นเลยครับถ้าการเจอกันที่เหมาะสมและเป็นเวลาที่ทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีคงหนีไม่พ้นช่วงเวลานี้ครับเกมระหว่างปารีสและลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ทำให้แฟนบอลตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากอย่างแรกเลยคือทั้งคู่กำลังพังงาดอยู่บนหัวตารางคะแนนทั้งพรีเมียร์ลีกและลีกเอิงนะครับเปแอสเชเองไม่แพ้ใครมาแล้ว ยี่สิบสี่ เกมในลีกทำแต้มห่างจากทีมอันดับสองอย่างมาร์เซยอยู่ สิบสาม คะแนนแถมยังทำประตูได้สูงถึง ห้าสิบสี่ ลูกใน สิบหก เกมหลังสุดคุณฟังไม่ผิดนะครับ สิบหก เกมเท่านั้นเองฟอร์มอยู่ในช่วงบ้าระห่ำสุดๆครับสำหรับเปแอสเชครับส่วนทางฝั่งของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยืนอยู่บนหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนำทีมอันดับที่สองอย่างอาร์เซนอลอยู่ สิบสาม คะแนนแต่ลิเวอร์พูลแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนี่จะเป็นการเจอกันที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดเกมหนึ่งในศึก ucl นะครับนี่เป็นการเผชิญหน้ากันของสองทีมที่ฟอร์มดีที่สุดของโลกลูกหนังณเวลานี้เลยการสู้กันของแดนกลางระหว่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และเจาเนเวสน่าจะเป็นเกมแดนกลางที่เดือดที่สุดเกมหนึ่งครับเจ้าเนเวสเองกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของแดนกลางเปแอสเชครับเขาแอสซิสต์ได้มาเป็นอันดับสองของลีกที่ แปด ครั้ง อีกทั้งเขายังสามารถเล่นภายใต้แรงกดดันได้ดีครับประสานงานกับเกมแดนหน้าจ่ายบอลสร้างโอกาสได้และแน่นอนว่าตัวเขาเองก็ดูมีความเป็นผู้นำในสนามนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับก็มีแม็กอลิสเตอร์ที่สามารถเล่นภายใต้แรงกดดันได้ดีเมื่อโดน pressing มี vision การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมแถมยังวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีต่างหากครับเกมนี้จะเป็นเกมที่น่าจับตาดูแดนกลางของทั้งสองฝั่งมาสู้กันแต่ทั้งคู่ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวังตัวแน่นอนนะครับเพื่อรักษาผลการแข่งขันเอาไว้อาร์เน สล็อตเฮดโค้ชของทีมเนี่ยเคยบอกว่าถ้าถามว่าเรากลัวเปแอสเชไหม เราตอบเลยว่าเราไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่ผมเนี่ยประทับใจในคุณภาพของพวกเขา พวกเขามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม จริงๆด้วยความเป็นทีมแบบลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ปารีส มาดริด พวกเราไม่ควรออกมาบอกตรงๆหรอกว่าเรากลัวคู่ต่อสู้หรือเปล่า แต่เราเคารพพวกเขาอย่างแน่นอน พวกเขาชนะมาหลายเกมติดต่อกันแล้ว และผู้เล่นของเขาก็มีคุณภาพมากมาย ส่วนหลุยส์เอนริเก้บอกว่าผมรู้จักลิเวอร์พูลเป็นอย่างดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตอนนี้พวกเขาเป็นทีมที่มีฟอร์มดีมากที่สุดในยุโรปทั้งในแง่ของผลลัพธ์และวิธีการเล่น จริงๆแมตช์นี้มันก็เหมือนนัดชิง ucl เลยนะ พวกเราจะสู้เต็มที่ในแบบของเรา นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์จากทางฝั่งของเฮดโค้ชของเปแอสเชอย่างเอนริเก้ครับ จริงๆมันมีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าอย่างตัวอาร์เนอร์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเปแอสเชเนี่ยเป็นทีมที่ชอบครองบอล ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะปล่อยให้เราได้ครองบอลบ้างไหม หรือว่าเราต้องเล่นเกมตั้งรับแบบที่เจอกับซิตี้อ่ะก็แอบจะมีปล่อยๆกลิ่นๆอะไรออกมาบางอย่าง ในขณะเดียวกันครับทางฝั่งหลุยส์เอนริเก้ก็บอกว่าลิเวอร์พูลเล่นเกมสวนกลับได้ดีมากๆ เราต้องไม่พลาดในพื้นที่ตรงนั้น และสำคัญที่สุดคือเราต้องครองบอลให้มากที่สุดเพื่อบดขยี้ลิเวอร์พูลเป็นไงฮะสองทีมสองฝั่งโค้ชเนี่ยศึกษากันมาเป็นอย่างดีครับ รูปเกมมันคงสนุกไม่น้อยนะครับ จริงๆผมว่าเกมนี้น่าจะเป็นเปแอสเชแหละที่ครองบอลบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็จะใส่จังหวะในการโต้กลับที่เฉียบคมเอนริเก้เปรียบตัวรุกของลิเวอร์พูลว่าเป็น เครื่องบินรบนะสามลำด้วยเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินรบสามลำคือเร็วแรงดุดัน ถ้าโดนโต้กลับด้วยเครื่องบินรบสามลำเนี่ยน่าจะเหนื่อยแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับนี่เป็น timing ที่เหมาะสมครับหนึ่งทีมฟอร์มดีอีกหนึ่งทีมก็ฟอร์มดี ทีนี้ไปดูสถิติ head to head กันหน่อยครับการเจอกันสองครั้งล่าสุดครับเปแอสเชและลิเวอร์พูลเนี่ยชนะกันไปคนละเกมเรียกได้ว่าฟอร์มก็สูสีครับในทุกๆการเจอกันของสองทีมยักษ์ของยุโรปณเวลานี้เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผลสกอร์คู่นี้เนี่ยจะออกมาในผลลัพธ์แบบไหนคิดว่านักเตะคนไหนของทั้งสองทีมที่จะสู้กันในสนามแบบดุเดือดที่สุดลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าคุณกำลังจะต้องนั่งดูเกมในคืนนี้ และรู้สึกท้องมันว่างผมแนะนำนี่เลยครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาติครับมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากคำเดียวไม่มีพอครับหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับหรือว่าจะเดลิเวอรี่ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองครับหวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันว่าใครคือทีมที่จะคว้าชัยชนะในเกม ucl ค่ำคืนนี้ระหว่างเปแอสเชและลิเวอร์พูลครับเอาไปดูบอลกันแล้วกันขอให้เป็นเกมที่ดีของทุกคนนะครับวันนี้เกมไปก่อนสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?